50 ปี การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
ก่อนซื้อนมควรดู
ดูอะไร
ดูว่าเป็นนมโคแท้ๆ และสัญลักษณ์ไม่ผสมนมผง นมไทยเดนมาร์กไม่ผสมนมผง
ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่สถานีไฟฟ้าแรงสูงท่าลี่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยค่ะถือเป็นสถานที่แรกนะคะที่เราได้นำพลังงานจากประเทศลาวเข้ามานะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมว่าพลังงานที่มาจากต่างประเทศและเข้ามาอยู่จุดนี้ก่อนที่จะส่งเข้าไปประเทศไทยของเราจะต้องผ่านกระบวนการอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวตามดิฉันมาเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสมเกียรติ พนัสชัยนะครับเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการปฏิบัติการและบริหารสินทรัพย์ระบบส่งนะครับ ก็อยากจะแนะนำสถานที่แห่งนี้นะครับตรงนี้คือสถานีไฟฟ้าแรงสูงท่าลี่นะครับอยู่ที่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับเป็นสถานีไฟฟ้าแรงสูงน้องใหม่ของกฟผ.กันละกันนะครับ ระดับแรงดันก็ 500,000 โวลต์หรือที่เราเรียกว่า 500 kV นะครับ สถานีไฟฟ้าแรงสูงแห่งนี้เนี่ย ก่อสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะรับไฟฟ้านะครับจากโครงการของโรงไฟฟ้าเขื่อนไซยบุรีจากสปป.ลาวนะครับเรารับไฟจากสปป.ลาวเข้ามาเนี่ยด้วยแรงดัน 500,000 โวลต์นะครับกำลังผลิตจาก โรงไฟฟ้าไซยบุรีก็ประมาณ 1,400 เมกะวัตต์นะครับซึ่งก็ พอกระแสไฟฟ้าเนี่ยก็จะไหลมาที่สถานีไฟฟ้าแรงสูงแห่งนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกระแสไฟฟ้าเหล่านี้ก็จะต่อไปยังที่ สถานีไฟฟ้าแรงสูงขอนแก่น 4 นะครับ จากขอนแก่น 4 ก็จะต่อออกไปกระจายไปทั้งทั่วภาคอีสานนะครับ แล้วก็รวมไปจนถึงภาคกลางแล้วก็ทางภาคเหนือนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ากระแสไฟฟ้าไม่ได้จ่ายมาเฉพาะที่จังหวัดเลยที่เดียวนะครับ ทีนี้ในการจ่ายไฟเนี่ยทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเราก็จะได้ประโยชน์จาก การก่อสร้างสายส่งไฟฟ้าเส้นนี้นะครับ คือนอกจากว่าเราจะรับไฟจาก ทางเขื่อนไซยบุรีเนี่ยเข้ามาจ่ายให้กับประเทศไทยแล้วเนี่ยสายส่งไฟฟ้าที่เราก่อสร้างเพื่อที่จะขยายระบบส่งเนี่ย ก็จะเพิ่มความมั่นคงในการจ่ายกระแสไฟฟ้าทั้งภาคอีสานเลยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ จาก จังหวัดเลยก็คือท่าลี่แห่งนี้เนี่ยไปที่ขอนแก่น 4 นะครับแล้วก็จะมีแยกไปอย่างไปที่อุดรนะครับไปที่อุดร 2 แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะไปทางด้านจังหวัดชัยภูมิ นะฮะจากชัยภูมิเนี่ยก็จะเชื่อมไปกับ ท่าตะโกนครสวรรค์ก็คือภาคเหนือนั้นสายส่งพวกนี้เนี่ยก็จะสามารถถ่ายเทพลังงานไฟฟ้าให้กับภาคอีสานได้ทั้งหมด นะครับก็ถือว่าโครงการเนี่ยนอกจากที่เราจะรับไฟจากสปป.ลาวแล้วเนี่ย เราก็จะสร้างความมั่นคงในการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้เพียงพอนะฮะในภาคอีสานได้ทั้งหมดเลยนะครับถือว่ามีประโยชน์กับพี่น้องชาวภาคอีสานเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็รวมทั้งส่วนหนึ่งเนี่ยหลังจากเดือนพฤษภาแล้วเนี่ย ระบบจ่ายไฟที่นี่เราก็จะจ่ายไฟในระบบ 115 กิโลโวลต์เนี่ยให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ท่าลี่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้การจ่ายไฟฟ้าในพื้นที่ของอำเภอท่าลี่รวมไปถึงเชียงคานซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเมืองเลยเราเนี่ยนะครับก็จะทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ย มีความแข็งแรงขึ้นนะครับ เรื่องของกระแสไฟฟ้าตกกระแสไฟฟ้าดับนี่ก็จะลดลงนะครับอันนี้คือประโยชน์ที่เราจะได้จากโครงการนี้ครับ
ด้วย
ค่ะ ค่ะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยของเรานะคะ ปกติแล้วเราก็จะมีการดูแลพี่น้องชุมชนรอบโรงไฟฟ้าเขตเขื่อน แล้วก็ในส่วนของภายใต้สายส่งของเราอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะใน ฝ่ายปฏิบัติการภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราเนี่ย เป็นหน่วยงานที่มีงาน CSR ที่ค่อนข้างสำเร็จด้วยดีนะคะ อย่างเช่นเราก็เคยได้รับรางวัลหลาย ๆ รางวัลที่เรา เป็นผลงาน เช่นบ้านห้วยยางนะคะ ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของงาน CSR เข้าไปช่วยเหลือน้องๆ โรงเรียนบ้านขอนแก่นที่ท่าลี่นะคะ โดยการพัฒนาห้องสมุดนะคะ แล้วก็มี การสนับสนุนคอมพิวเตอร์ต่างๆ ทางกฟผ.เองเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆที่โรงเรียนบ้านขอนแก่นคงได้ใช้ประโยชน์จากห้องสมุดแล้วก็คอมพิวเตอร์ที่เราสนับสนุนไปนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆจะมีความสุขกับตรงนี้ค่ะ ในส่วนของจังหวัดเลยนะคะ ซึ่งเป็นสับใหม่สถานีไฟฟ้าแรงสูงใหม่ที่เราก่อสร้างเพื่อรับไฟฟ้าจากลาวไซยบุรี ก็คือสถานีไฟฟ้าแรงสูงท่าลี่ ซึ่งจะเสร็จภายในประมาณสิ้นปีนี้ ซึ่งพอหลังจากเสร็จแล้วเนี่ย ในส่วนของโครงการ CSR เราก็คงไม่ทิ้งพี่น้องประชาชนนะคะ เพราะว่าตรงนี้เราก็ได้ มีความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเลยเป็นอย่างดีที่ให้มีระบบไฟฟ้าเพื่อสร้างความมั่นคงให้ประเทศนะคะ ตรงนี้พี่ๆน้องๆ เสียสละตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะยังไงก็ตามกฟผ.เราก็จะดูแลท่านๆทั้งหลายอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านเศรษฐกิจนะคะ สังคมชุมชน เราก็จะมีการส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเกษตรการท่องเที่ยวนะคะกฟผ.เราส่งเสริมในด้านเกษตรอินทรีย์นะคะโคกหนองนาโมเดล หรือไม่ก็จะเป็นในเรื่องของ ชีววิถีพวกนี้เกษตรสมัยใหม่ smart เขาเรียกอะไรการเกษตรอัจฉริยะพวกนี้ที่พวกเราจะพยายามมาส่งเสริมพี่น้องประชาชนตรงนี้ให้มีความอยู่ดีมีสุขนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ตามกลุ่มงานทางฝ่ายบริการภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คงจะมีโครงการ แล้วก็มาปรึกษาหารือกันว่าพี่น้องในชุมชนแถวท่าลี่มีความต้องการยังไง จะสามารถพัฒนาศักยภาพของพี่น้องขึ้นมาได้แค่ไหน จริงๆเป้าหมายสูงสุดที่กฟผ.เราทำเราพยายามที่จะ พัฒนาสินค้าชุมชนนะคะ อนาคตเราก็จะมีสินค้าชุมชนเบอร์ 5 หรือสินค้าชุมชนพรีเมียมไอ้ตรงนี้เราก็จะพยายามส่งเสริมเพื่อสร้างเศรษฐกิจที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นไงบ้างคะคงจะได้ทราบแล้วนะคะว่าสำหรับสถานีไฟฟ้าแรงสูงท่าลี่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะคะมีภารกิจอย่างไรกันบ้างนี่คืออีกหนึ่งภารกิจของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะที่จำเป็นต้องจัดหาพลังงานมาเพื่อใช้ในประเทศไทยของเรานะคะและที่นี่นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง นะคะจุดที่เราจะต้องรับส่งพลังงานจากประเทศลาวเข้ามาและทำให้ภาคอีสานของเราได้ใช้ไฟฟ้าอย่างมั่นคงนะคะรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆนะคะของชุมชนก็จะไม่เสียหายเนื่องจากไฟตกไฟดับนะคะและแน่นอนค่ะนี่คือขุมพลังอีกหนึ่งพลังงานที่เราจำเป็นจะต้องช่วยกันรักษาไฟฟ้ามาด้วยระบบส่งนะคะมาจากสายส่งเราต้องช่วยกันรักษาสายส่งด้วยและที่สำคัญค่ะอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะร่วมประหยัดพลังงานเพื่อการใช้พลังงานได้น้อยลงนะคะเราก็จะได้ไม่ต้องซื้อไฟเข้ามา เพิ่มมากขึ้นนะคะค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยฝ่ายปฏิบัติการภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะที่ได้ นำเรามาชมสถานีไฟฟ้าแรงสูงท่าลี่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยแห่งนี้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ